บ้านสวนพร้อมอยู่ โปรดีโปรเด็ด รีบซื้อก่อนปรับราคา ใครได้ไปโชคดีมากๆ เชื่อสิ ที่ดินพร้อมบ้านราคาเพียงตารางวาละ เจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเอง บนเนื้อที่ สองร้อย ตารางวา พิกัดอยู่ที่ตำบลคลองใหญ่ อำเภอองครักษ์ จังหวัดนครนายก สนใจรีบๆมาจับมาจองกันนะคะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วกับช่อง madamoh channel ตรงนี้มีแต่ที่ดินราคาถูกๆบ้านราคาถูกๆทั้งนั้นเลย ซึ่งช่องของเราไม่มีการบวกราคาหรือว่า turn ราคาแม้แต่บาทเดียวเลยค่ะ ทุกคนค่ะฟังชัดๆฟังดังๆแล้วก็ฟังให้จบนะคลิปนี้มีประโยชน์กับทุกๆคนมากๆเลยใครที่กำลังรอคอยที่ดินพร้อมบ้านบ้านพร้อมอยู่บรรยากาศดีอยู่ในแหล่งท่องเที่ยวอยู่ในแหล่งความเจริญเดินทางเข้าออกสะดวกสบายต้องที่นี่เลยนะที่ดินแปลงนี้พิกัดอยู่ที่ตำบลคลองใหญ่อำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกซึ่งเป็นที่ดินที่อยู่เขตติดต่อระหว่างสองจังหวัดปทุมธานีและนครนายกนั่นเองนะคะข้ามไปฝั่งนู้นก็จะเป็นปทุมธานีอยู่ฝั่งนี้ก็จะเป็นนครนายกนะคะเดินทางเข้าออกสะดวกสบายมากๆห่างจากฟิวเจอร์พาร์คประมาณแค่หกสิบกิโลเองทุกคนที่ดินตรงนี้ บนเนื้อที่ที่สองร้อยตารางวาล้อมรั้วทั้งสี่ด้านเรียบร้อยปลูกต้นไม้ไว้ให้สวยงามพร้อมที่จะเข้ามาอยู่อาศัยได้เลยมีบ้านสร้างไว้ให้หนึ่งหลังลักษณะบ้านคือทรงโมเดิร์นข้างในจะมีห้องรับแขกหนึ่งห้องห้องนอนหนึ่งห้องห้องครัวหนึ่งห้องแล้วก็รวมถึงห้องน้ำอีกหนึ่งห้องระเบียงหน้าบ้านเป็นรูปตัว แอล มีม้านั่งให้เราได้นั่งแบบชิลๆสบายใจสบายกายได้เลยและเรายังมีเคาน์เตอร์บาร์ให้ทุกคนเนี่ยได้มาดื่มด่ำกับธรรมชาติภายในสวนของเราได้ด้วยแปลงนี้เนื้อที่ทั้งหมดคือสองร้อยตารางวาโฉนดคุดแดงพร้อมโอนได้เลยตำบลคลองใหญ่อำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกเนี่ยเป็นตำบลที่อยู่เขตติดต่อจังหวัดปทุมธานีฉะนั้นใครที่ซื้อไปถือว่านอกจากเราไว้พักผ่อนพักตากอากาศบรรยากาศเงียบสงบแล้วตรงนี้สามารถที่จะซื้อไว้เพื่อเก็งกำไรในวันข้างหน้าได้ด้วยนะคะแปลงนี้เจ้าของจริงๆแล้วนะคะต้องการที่ จะขายในราคาที่สูงกว่านี้ แต่ด้วยโอเนี่ยได้มีการขอกับเจ้าของไว้ว่า ให้โออะได้ขายขออีกสักเดือนหนึ่งสักประมาณสิ้นเดือนตุลาเจ้าของก็บอกโอเค เพราะว่าเจ้าของต้องการที่จะปรับราคาขึ้นจากราคาตอนนี้คือ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาท ราคารวมทุกอย่างเลยนะ รวมค่าโอนรวมภาษีให้ทั้งหมด ราคานี้เฉลี่ยออกมาตกตารางวาแล้วเพียงแค่นะคะ เจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ทุกคนแทบไม่อยากจะเชื่อเลยนะ ที่ดินพร้อมบ้านแล้วน่าอยู่ขนาดนี้ตามที่ทุกคนเห็นน่ะ ราคาแค่ตารางวาละ เจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท เอาจริงๆนะ หาซื้อที่ดินแถวเนี้ยยังแพงกว่าตรงนี้อีก นี่พร้อมอยู่ได้เลยทุกคน เพราะฉะนั้นรีบเลยนะ ล้อมรั้วทั้งสี่ด้านเป็นรั้วลวดหนามอย่างดี มีประตูเลื่อนหน้าบ้านเข้าออกได้สะดวกสบาย นี่คือถนนสาธารณะมีความกว้างถึง หก เมตร ภายในโครงการนี้มีที่ดินทั้งหมดอยู่แค่ประมาณ สิบสาม แปลงเอง ฉะนั้นทุกคนไม่ต้องกลัวว่าจะมีความวุ่นวาย มีความแออัดอะไรไหม นอกจากถนนสาธารณะที่กว้างขวางแล้วอยู่ใกล้แหล่งน้ำด้วย น้ำพร้อมไฟพร้อมทุกอย่างพร้อมพร้อมเข้าอยู่ได้เลยใครสนใจรีบมาจับมาจองมาเป็นเจ้าของเลย ณ ตอนนี้คือเรายังได้ราคาดีราคาเด็ดมากๆนะ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาท ซื้อไว้วันนี้เดือนตุลาเนี่ยเจ้าของปรับราคาละเป็นล้านหกแสนเก้าหมื่นบาทนะคะ เจ้าของบอกว่าตรงนี้ค่อนข้างจะใช้เงินเยอะมากๆเลยจากกับการตกแต่งหรือว่าลงทุนต่างๆ เจ้าของก็เลยบอกว่าเอาเป็นว่าตามที่ madamoh ขอเนี่ยถึงสิ้นเดือนตุลาให้เป็นราคานี้ก่อน หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาท แต่ว่าหลังจากนี้ปรับเป็นราคา หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทแต่ก็รวมค่าโอนภาษีให้ทั้งหมดเลย ที่นี่คือบ้านสวนคลองสิบสี่ ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่นู่นนะใกล้ๆนะคะ มีหมู่บ้านใหญ่ๆเต็มไปหมดเลยล้อมไปหมดเลยนะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกตรงนี้มีเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นอบต สถานีอนามัย สถานที่ท่องเที่ยวเช่นคาเฟ่นะคะ หรือว่าสนามกอล์ฟก็อยู่ใกล้ๆกัน ห่างจากถนนรังสิตนครนายกเข้ามาถึงหน้าแปลงของเราเนี่ยเพียงแค่ สอง กิโลเองค่ะทุกคน ระหว่างทางที่เราขับรถเข้ามานะ จริงๆแล้วเป็นถนนหลวงถนนลาดยางตลอดเส้นทางเลย มีเพียงถนนที่เป็นถนนแบบเนี้ย ประมาณร้อยกว่าเมตรเอง นี่ค่ะ นี่คือคลองสาธารณประโยชน์ทุกคนเห็นไหม อ่า ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่น่าอยู่มากๆเลย ใครที่ซื้อไว้ถือว่าจะคุ้มค่าคุ้มราคาแล้วก็ ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะ อะไรที่โอพาชมพาดูแล้วทุกคนค่ะ ถือว่าเป็นที่ดินที่โอคัดสรรมาให้แล้วนะ ในราคาแค่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาท รวมค่าโอนรวมภาษีให้แล้วบนเนื้อที่ สองร้อย ตารางวารีบดูรีบจับรีบจองเลยนะคะ มีบ้านหนึ่งหลังพร้อมสร้างจัดสวนไว้ มีมุมน่ารักน่ารักให้เราได้นั่งพักผ่อนหย่อนใจได้ดีมากๆเลย เอาอย่างนี้ทุกคนเดี๋ยวโอพาชมก่อน ลักษณะโดยรวมของพื้นที่ตรงนี้เป็นยังไง ที่เขาขายกันแค่ราคาตารางวาละ เจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท หูมันได้ขนาดนี้เลยเหรอ มีคาเฟ่ใกล้ๆนะคะ ให้เราได้แบบว่า ไปนั่งเล่นนอนเล่นอ่านหนังสือแบบชิลๆได้เลยนี่เห็นไหม นี่คือถนนสาธารณะที่เข้าออกในโครงการของเราเรียกว่าโครงการอาจจะดูยิ่งใหญ่ไปนะแต่มันไม่ได้ถึงขนาดนั้นที่ดินทั้งหมดทั้งโครงการตรงเนี้ยมีแค่ประมาณสิบกว่าแปลงเองนะคะและถนนหนทางเนี่ยขับแบบปูดป้าสิบล้อรถเทรลเลอร์เข้าได้สบายมากๆเลยฉะนั้นทุกคนรีบเลยนะคะตรงนี้เพียบพร้อมทุกอย่างล้อมรั้วเป็นอาณาจักรส่วนตัวนะคะมีพื้นที่ที่ให้เราจอดรถได้มีพื้นที่นั่งเล่นนอนเล่นได้แบบสบายๆไปดูกันดีกว่าแล้วพูดเยอะแล้วคอแห้งอ่ะทุกคนอยากขายมากเลยราคาถูกเวอร์แล้วทุกคนค่ะตอนนี้โอพร้อมจะพาชมแล้วนะคะที่ดินแปลงนี้อยู่ที่ช่วงคลองสิบสี่พอดีเลยนะคะฝั่งนู้นก็คือจะเป็นคลองสิบสี่หนองเสือคลองสิบสี่หนองสำวังนะคะอยู่ฝั่งนู้นแต่ว่าของเราอยู่ตรงเนี้ยเขตเนี้ยคือข้ามคลองข้ามสะพานมาก็จะเป็นตำบล คลองใหญ่อำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกนั่นเองนะคะส่วนที่ดินของเราคืออยู่ตรงนี้ค่ะแปลงนี้ไม่ใช่นะแปลงแรกก็คือจะเป็นของเพื่อนบ้านนะคะทุกคนนี่ ขับรถมานะคะสังเกตเนาะเราเข้ามาจากถนน รังสิตนครนายกเลี้ยวเข้ามาคลองสิบสี่ก่อนข้ามสะพานนะคะไปทางสนามกอล์ฟวอเตอร์มิลตรงเข้ามาเลยเราจะมีประตูน้ำถึงก่อนตอนนี้เข้าได้แล้วเพราะว่าอบตทำถนนสวยงามแล้วนะคะแต่ว่ายังไม่ได้เทลาดยางนะเราจะข้ามจากสะพานประตูน้ำตรงนี้ก็ได้นะคะคือขับรถเข้ามาจากถนนรังสิตนครนายกขวามือเราจะเห็นชัดๆเลยประตูน้ำนะคะหรือเราเลยมาเลยนะคะก็จะมีสะพานข้ามสะพานดูไม่ใหญ่มากอาจจะสูงๆนิดหนึ่งทุกคนไม่ต้องตกใจข้ามได้เพราะว่าหกล้อสิบล้อเทรลเลอร์เข้าได้หมดเลยนะคะพอเข้ามาปุ๊บเราก็เลี้ยวขวาก็จะมาเจอที่ดินของเราอยู่ตรงนี้นะคะ นี่เลย เข้ามาเลยค่ะด้านในที่ดินนะของเราอยู่ในตำแหน่งประมาณแปลงที่สองไม่ประมาณแหละค่ะแปลงที่สองแปลงที่หนึ่งอยู่ตรงนี้แปลงที่สองก็อยู่ตรงนี้ถนนสาธารณประโยชน์ยกให้กับหลวงเรียบร้อยแล้ว ความกว้างหกเมตรขับรถได้สบายสบายเลยตอนนี้เราจอดรถอยู่หน้าบ้านนะหนึ่งคันแล้วแล้วก็ยังขับได้อีกหนึ่งคันนะคะนี่ ทุกคนค่ะถึงแล้วตรงนี้เลยที่ดินของเรานะ ในที่สองร้อยตารางวาล้อมรั้วลวดหนามไว้สี่ด้านเรียบร้อยแล้วมีประตูเลื่อนเข้าออกสะดวกสบายภายในปลูกต้นไม้น่ารักน่ารักน่าอยู่น่าชื่นชมมากๆเลยนะคะแล้วก็ปูหญ้าสนามหญ้าให้เราได้เดินเล่นอย่างมีความสุขเนาะรวมถึงเราจะแคมปิ้งนะคะกางเต็นท์นอนก็ได้ที่นี่อากาศดีนะลมเย็นสบายสบายเลยนะ มีลูกค้าหลายคนนะคะชอบอยากได้แต่ว่าด้วยความ ไม่พร้อมหลายๆอย่างก็เลยอาจจะต้องรอนะคะแต่ว่าโอขอลูกค้าที่พร้อมจริงๆกลางคืนมีแสงสว่างหน้าบ้านของเรานะตัวบ้านเองหันหน้าไปทางทิศเหนือนะพื้นที่ตรงนี้สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณสิบเมตรนะคะหน้ากว้างติดถนนตรงนี้ประมาณยี่สิบห้าเมตรความลึกประมาณสามสิบสองเมตรนะคะรวมเราจะได้เนื้อที่สองร้อยตารางวาโฉนดคุดแดงตรงนี้เราสามารถจอดรถได้ถ้าไปเบียดกันก็คือสองคันแต่ถ้าจอดแบบสบายๆกว้างๆก็คือหนึ่งคันนะคะประตูเลื่อนอยู่ตรงนี้นะคะนี่ ต้นไม้ภายในสวนที่ปลูกไว้นะมีทั้งไม้ดอกไม้ประดับไม้ป่าไม้ใหญ่ รวมถึงผลไม้ต่างๆเดี๋ยวจะพาชมแบบ ละเอียดยิบเลยทุกคนนะพอเข้ามานะคะด้านซ้ายมือก็จะเป็นสนามหญ้าสวนหย่อมแบบนี้นะคะมีก๊อกน้ำเปิดปิดตรงนี้มีอยู่ประมาณ ห้าหก จุดเลยทุกคนพอต่อความต้องการภายในสวนของเรามากๆนะคะ นี่เลยค่ะ อันนี้คือจะเป็นทางขึ้น ทางขึ้นลงในบ้านหลังนี้มีถึงสองทาง ทางนี้แล้วก็ด้านข้างเดี๋ยวพาไปดู ตรงนี้มีระเบียงเป็นตัว L นะคะหนึ่งแล้วก็มีม้านั่ง มีเคาน์เตอร์บาร์ มีห้องนอน มีห้องรับแขก มีห้องครัว มีห้องน้ำ มีห้องที่เราสามารถอยู่อาศัยได้เลย ทุกอย่างคือเดี๋ยวพาไปชม ตอนนี้โอให้ชมสวนก่อน นี่คือสนามหญ้า ต้นไม้ใหญ่ที่เราปลูกอยู่นี้มีต้นอะไรบ้าง มีต้นแคนา ไม่ใช่สิ ต้นอะไรอ่ะเอ่อ มะฮอกกานีอ่ะ อันนี้มะฮอกกานีนะคะ ส่วนต้นนี้เป็นต้นเขาเรียกอะไรนะ อะไรนะโอจำไม่ได้แล้วติดปากอยู่ทุกคนไม่เป็นไรค่ะอ่ะ เอาเป็นว่าโอพาชมก่อน ส่วนต้นไม้ดอกไม้ประดับที่ปลูกอยู่นะ มีต้นอินทนีมีต้นดอกอะไรไม่รู้ว่าเต็มเลย บานบุรีสีม่วงก็มี ลีลาวดี แล้วก็มีไม้ดอกไม้ประดับ ด้านแนวตรงนี้เรามีการปลูกนะคะ ต้นไทรเกาหลีไว้ เพื่อแบบว่าความเป็นธรรมชาติความสวยงามเนาะ นี่เลยค่ะ เอาให้ทุกคนชมแบบนี้ก่อนเนาะ ทุกคนจะได้แบบว่าเห็นสภาพบรรยากาศพื้นที่ของเรา ตรงนี้เดี๋ยวจะพาชมด้านท้าย เดี๋ยวจะวนจากนี่ลงหลังบ้านแล้วก็วนวนวนกลับมา นี่คือสวนผลไม้ด้านหลังตรงนี้มีผลไม้อะไรบ้างนะคะ มีมะม่วงละมุดนะคะ ชมพู่ มะม่วงหาวมะนาวโหมะยมนะคะ แล้วก็ฝรั่งมีอยู่หลากหลากหลายต้นเลย มีบ่อน้ำหนึ่งบ่อลักษณะตัวแอล บ่อน้ำไม่ลึกมากนะ ไม่ชอบก็ปิดได้เลย มีต้นดอกลีลาวดี แล้วก็มีปลูกดอกไม้สวยงาม เห็นไหม ไม้ดอกไม้ประดับ อันนี้เขาเรียกว่าเตยด่างค่ะทุกคนนี่ มีบ่อน้ำหนึ่งบ่อนะ นี่คือพื้นที่ ด้านข้างบ้านทุกคน มีต้นไม้ประดับที่เราปลูกไว้เยอะแยะมากมายเลย อ่า เดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะ ไปชมภายในบ้านก่อน ก่อนที่จะพาทัวร์นะคะ หลังบ้านหลังสวนเนาะนี่ มีการปูแผ่นทางเดินนะคะ เราจะได้เดินแบบสะดวกสบายแบบนี้ ไว้เรียบร้อยนะคะ ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่น่าอยู่มากๆ ต้นไม้ที่ปลูกไว้ไม้ดอกไม้ประดับมีหลากหลายมากๆเลยทุกคน ถ้าจะเรียกชื่อนี่คงจะยาวเหยียดมากๆเลย นี่คือหน้าบ้าน เดี๋ยวจะพาไปชมภายในบ้านนะ ตอนนี้วนก่อน พื้นที่จอดรถนะคะ ปูด้วยหินคลุกไว้เรียบร้อย ระบบน้ำรดน้ำตรงนี้สามารถรดได้ ทั้งสวนเนี่ยมีอยู่ประมาณ หกจุดเจ็ด จุดด้วยการปลูกต้นไม้ อันนี้คือ อ่าหัวใจเศรษฐีสวยมากนะคะ เวลาออกดอกเยอะๆ นี่คือจะเป็นทางที่ไปหลังบ้านทุกคน เดี๋ยวพาชมก่อนนิดนึง ตรงนี้เข็มปัตตะเวีย อันนี้คือต้นหลิว อันนี้ต้นอะไรจำไม่ได้ มีแผ่นพื้นปูแบบนี้นะคะ มีความสวยงามมากๆเลยทุกคน เห็นไหม อ่ะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมนะคะ ภายในบ้านก่อน เสร็จแล้วเดี๋ยวจะพาวนจากตรงนี้ออกมานี่ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวพาวนออกมาเนาะ ระบบน้ำทุกอย่างพร้อมใช้งานนะคะ มีห้องน้ำในตัว นี่เลย ก๊อกน้ำ นี่คือรั้ว นี่ อันนี้ อะไรไม่รู้ จำไม่ได้แล้ว ไป เดี๋ยวจะพาไปชมภายในบ้านกันทุกคนไปกันเลยค่ะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้โอพร้อมจะพาไปชมภายในบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ระเบียงหน้าบ้านเนี่ยจริงๆเราเข้าออกได้ถึงสองทางนะ เราจะเข้าทางนี้ออกทางนี้ก็ได้ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีอีกทางหนึ่ง บันไดมีอยู่สองฝั่งด้วยกัน จะลงสวนก็ได้เนาะนี่ เดี๋ยวพาทุกคนนะคะชมภายในบ้าน เสร็จแล้วก็จะลงข้างหลังแล้วก็จะพาวนด้านหลังที่เป็นสวนผลไม้เนาะพื้นที่สองร้อยตารางวาถือว่าเป็นอะไรที่เหมาะกับการอยู่อาศัยใช้ประโยชน์พักผ่อนได้ดีมากๆเลยนะ มา เริ่มแรกเลยนะคะทุกคนตรงนี้ด้านหน้านะคะก็เป็นพื้นที่ที่อ่าปูด้วยแผ่นพื้นนะคะลวดลายแบบนี้ไว้ บันไดมีอยู่สามขั้นค่ะ นี่ พื้นระเบียงจะเป็นไม้เทียมนะคะเหมือนอารมณ์แบบคาเฟ่รีสอร์ทอะไรประมาณนี้ค่ะมีม้านั่งเป็นตัว แอล มีไฟฟ้าแสงสว่างอยู่สองจุดด้วยกันมีตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นหลังคาเมทัลชีทนะคะติดด้วยฉนวนกันความร้อนเป็นโครงเหล็กเนาะนี่ มีลูกกรงกันตกนะคะนี่ค่ะ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นอ่าม้านั่งแล้วก็จะมีเคาน์เตอร์บาร์ตรงนี้นะคะอีกหนึ่งจุด ระเบียงของเรานะคะอ้อมไปถึงด้านหลังเราสามารถออกจากห้องครัวได้มีพื้นที่จัดสวนน่ารักน่ารักไว้ตามมุมต่างๆเคาน์เตอร์บาร์ตรงนี้เราจะปูด้วยหินแกรนิตค่ะทุกคน นี่เลยแผ่นเดียวเลยนะคะแบบนี้ ก็ซื้อเก้าอี้นะคะแบบสูงๆมานั่งเช้าเราก็มานั่งจิบกาแฟนะคะก็มองบ่อน้ำเราเลี้ยงปลาตรงนี้เราก็สามารถที่ให้อาหารปลาก็นั่งดูชมธรรมชาติแบบชิลๆได้เลยนะ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่สนามหญ้าที่เราสามารถจะทำกิจกรรมแคมปิ้งกางเต็นท์หรือว่าเราจะนั่งเล่นชิลๆนะคะชมนกชมกาฟังเสียงนกเสียงธรรมชาติได้ดีมากๆเลยบ่อน้ำตรงนี้ถามว่าลึกมากไหมไม่มากนะทุกคนเรามองเห็นถึงก้นบ่อเลย นะ ตรงมุมนี้ค่ะได้มีการจัดสวนไม้นะคะเป็นทางลงอีกทางหนึ่งจากพื้นระเบียงของเรา ลงไปแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่เราคือเรียกได้ว่านอนเล่นได้เลยนะช่วงเช้าช่วงเย็นที่แบบแดดยังไม่ออกปลูกต้นไม้ไว้นะคะไม้ดอกไม้ประดับที่น่ารักน่ารักมากๆเดี๋ยวจะพาลงจากตรงนี้แต่ตอนนี้เดี๋ยวพาชมภายในบ้านก่อนเนาะทุกคน นี่เลยค่ะ พื้นระเบียงเราแบบนี้นะคะมานั่งเป็นตัว แอล ค่ะมีพนักพิงด้วยแค่เราซื้อโต๊ะกลางมาตั้งนะคะก็ถือว่าอยู่อาศัยได้ดีมากๆเลยในราคาหนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นบาทเฉลี่ยตกตารางวาแล้วประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทเองถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยนี่เราได้ทั้งที่ทั้งบ้านเลยนะทุกคน บ้านพร้อมอยู่ได้เลยนะไปเดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมภายในบ้านกันค่ะ ทุกคนตอนนี้โอพร้อมจะพาชมภายในบ้านแล้วนะคะ บ้านหลังนี้พื้นที่ใช้สอยประมาณหกสิบห้าตารางเมตรหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องโถงนี่คือห้องโถงค่ะ มีไฟฟ้าแสงสว่างมีหน้าต่างติดผ้าม่านเรียบร้อยตรงนี้คือทุกคนไม่ต้องทำอะไรแล้วนะ ที่ดินพร้อมบ้านราคาเฉลี่ยตกตารางวาละ เจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท บอกได้คำเดียวว่าใครได้ไปคุ้มค่ามากๆเลยติดผ้าม่านเรียบร้อยมีประตูเข้าออกแบบนี้นะคะกว้างๆผนังตรงนี้ทาสีสันแบบทันสมัยแบบดูสีแบบนวลๆแบบ เหมือนแบบผู้ดีมากๆเลยเนาะนี่ค่ะ นี่คือพื้นบ้านนะคะ ห้องโถง ตรงนี้คือจะเป็นลายหินอ่อน แต่จะเป็นแกรนิโต้ขนาด หกสิบคูณหกสิบ นะคะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นห้องรับแขกหรือว่าห้องโถงนั่นเองหนึ่งห้องค่ะ ต่อไปค่ะทุกคนนี่คือจะเป็นห้องครัวเราสามารถที่จะออกจากประตูนี้ไปยังระเบียงตามที่โอภาชมไว้เมื่อสักครู่เนาะ นี่คือพื้นห้องครัวค่ะทุกคน มีเคาน์เตอร์ครัวมีประตูเปิดปิดอยู่สองช่องด้วยกัน มีซิงค์ล้างจาน แค่เอาเตาแก๊สมาตั้งก็สามารถทำกับข้าวได้เลย ในครัวตรงนี้ปูกระเบื้องไว้แล้วนะคะ ด้านที่เป็นเคาน์เตอร์มีหน้าต่างอยู่ทั้งหมดสองจุดด้วยกัน นี่ค่ะ เราจะมองเห็นวิวน้ำ นี่โอ้ให้ทุกคนดูก่อนเนาะ มีต้นไม้ มีน้ำ มีนานะคะ ที่เราจะมองเห็น มองเห็นเพื่อนบ้าน บรรยากาศดีมาก ล้อมรั้วไว้ทั้งสี่ด้านเรียบร้อย ที่นี่ตำบลคลองใหญ่ อำเภอองครักษ์ จังหวัดนครนายกนะคะ ลักษณะห้องครัวก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคน ดูโล่งสบายตามากๆเลย ต่อไปคือจะเป็นห้องนอนค่ะทุกคน ห้องนอนและห้องรับแขกจะเป็นกระเบื้องลายเดียวกันเงาวับแบบนี้เลย สีสันภายในห้องนอนแล้วก็ห้องรับแขกสีเดียวกัน ติดผ้าม่านไว้สีแตกต่างกัน มีหน้าต่างสองด้านนะคะ ตรงนี้จะเป็นห้องนอนนะคะ ติดผ้าม่านไว้สองฝั่งเรียบร้อย มีกล่องควบคุมไฟฟ้านะคะทุกคน ฝ้าตรงนี้จะเป็นฝ้าฉาบเรียบ ผนังสีสันแบบครีมครีมนวลๆนะคะ ดูแล้วแบบสบายตามากๆเลย ออกจากห้องนอนเราจะไปห้องน้ำกันนะคะทุกคน นี่จะเป็นเคาน์เตอร์ครัวค่ะ นี่ พื้นตรงนี้จะเป็นพื้นกระเบื้องแกรนิโต้ขนาด หกสิบคูณหกสิบ แต่ลายเหมือนกระเบื้องแบบเล็กๆเล็กๆจิ๊กซอว์ต่อกันนะคะ รวมๆก็คือน่าอยู่แหละทุกคน ต่อไปคือห้องน้ำค่ะทุกคน ห้องน้ำตรงนี้นะคะ พื้นปูกระเบื้องลายหินอ่อนแบบหยาบๆไว้เรียบร้อย เป็นห้องน้ำก็ต้องมีชักโครกนะจ๊ะทุกคน มีฝักบัวอาบน้ำ ปูกระเบื้องผนังจากพื้นถึงฝ้าเพดาน มีช่องระบายแสง มีช่องระบายอากาศ ช่องแสง มีที่ตากผ้าวางผ้าตรงนี้ฝ้าเป็นฝ้าฉาบเรียบ มีไฟฟ้าแสงสว่าง ตรงนี้จะเป็นฝักบัวอาบน้ำ นี่เลยค่ะ มุมนี้ก็จะเป็นมุมนะคะ อ่างล้างมือล้างหน้าแปรงฟันที่วางของกระจกสองหน้าส่องความสวยความหล่อก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ นี่คือลักษณะตัวบ้านเนาะ ทั้งหมดคือ หนึ่งห้องรับแขก หนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ หนึ่งห้องครัว หนึ่งระเบียงแบบรอบเลยนะคะ อ่า โอเค เดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะ ออกจากตรงนี้กันค่ะ พอเราเปิดประตูออกมาปุ๊บเราก็จะมายืนอยู่ในระเบียง รับลมได้ดีมากๆ สังเกตจากต้นไม้ใบไม้ที่ปลิวอยู่ตรงนี้นะคะทุกคน ข้างเคียงกับเรามีเพื่อนบ้านนะคะ ซ้ายขวาหน้าหลัง เพื่อนบ้านน่ารักมากๆทุกคน อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่เราสามารถนั่งเล่นนอนเล่นชิลๆ ทำกิจกรรมกับครอบครัวได้ดีมากๆเลย บ้านหลังนี้สีสันที่ทาไว้เป็น ทูโทนนะคะ เป็นจะเป็นเขียวอ่อนเขียวเข้ม แต่เป็นสีเขียวที่ทันสมัยมากๆเลย อ่ะ ต่อจากนี้ไปทุกคนค่ะ โอจะพาทุกคนไปทัวร์กันตรงนี้นะคะ ลงจากตรงนี้ค่ะ แล้วเราจะไปวนนะคะ ภายในสวน แล้วก็จะวนกลับมาฝั่งนี้กัน ไปกันค่ะ ไปค่ะทุกคน เดี๋ยวจะพาไปชมนะคะ จากมุมนี้ฝนกำลังจะตกแล้วนะ แต่ว่าฝนจะตกฟ้าจะร้องนะคะ เราก็ไม่ค่อยได้สนใจเท่าไหร่ เพราะหน้าที่ของเราคือจะต้องพาลูกค้าชมที่ดินสวยๆ ให้จบก่อนเนาะ อันนี้คือเราจะเดินนะคะ รอบบ้านหรือว่าเดินวน ระบบน้ำระบบไฟทั้งหมดพร้อมใช้งานได้เลยนะจ๊ะ ไป นี่เลยค่ะ ตรงนี้คือด้านหลังเนี้ยจะเป็นสวนผลไม้ คือบ้านสวนตรงเนี้ยเราจะทำไว้เป็นแบบหลากหลายอารมณ์มากๆ จะมีทั้งแบบว่าเป็นสวนแบบสวนผลไม้ สวนหย่อมที่เราสามารถนั่งแบบชิลๆอารมณ์เหมือนเราอยู่คาเฟ่ได้เลยนะคะ นี่คือเราเป็นการเดินรอบบ้านปูหญ้าสวยงามนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ข้างบ้านนะคะ ทุกคนที่เราเดินมาจากลงจอดรถหรือว่าเราลงจากระเบียงหน้าบ้านก็ได้นะคะ นี่จะเป็นประมาณนี้ นี่คือเสาไฟเราจะเข้าบ้านเรียบร้อยนะคะนี่ปลูกต้นไม้ไว้รอบบ้าน บ้านทรงยกสูงนะคะ ทุกคนล้อมรั้วทั้งสี่ด้านเรียบร้อย ซึ่งก็จะเป็นรั้วลวดหนามแบบนี้นะคะ ลวดหนามก็มาตรฐานทั่วไปนะคะ เจ็ดเส้นที่เราอ่าล้อมไว้ให้นะคะภายในสวนมีอะไรบ้าง โอ้ลืมพาชมเลยอะค่ะ ทุกคน มีตั้งแต่ขนุนมะยม สะเดา ส้มโอนะคะ มะนาว มะกรูด นี่เลยค่ะ กล้วยชะอมมีเยอะมากทุกคน อยู่ตรงนี้ ช่างยังไม่ได้มาตัดหญ้าให้เนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ พาทุกคนชมไปก่อน กล้วยทั้งแถวเลยนะ น่าจะเป็นกล้วยน้ำว้านะคะ ทั่วๆไปที่เขาปลูกกัน นี่คือส้มโอ จริงๆแล้วมีลูกติดแล้วนะ แต่ลูกหล่นร่วงหายไปไหนไม่รู้นะคะ หรือว่าทีมช่างเก็บกินไปแล้วนะคะ นี่ มีมะเฟืองค่ะ ทุกคนอยู่นี่ ต้นกล้วยเริ่มจะโตแล้วนะ เดี๋ยวเลยหัวเราก็จะร่มเย็นสบายแล้ว นี่คือต้นทับทิมค่ะทุกคน ระหว่างทางที่เราเดินเรื่อยๆเราก็จะพาชมเนาะ ตรงนี้จะเรียกว่าคือพื้นที่หลังบ้าน ทุกคนอารมณ์แบบวิวสวยมากอะดูสิ เห็นไหม ใครได้ไปในราคาแค่ตารางวาละ เจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท หรือเหมายกแปลง หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาท ทุกคนรีบมาซื้อก่อนที่เจ้าของจะปรับราคาขึ้นนะ แว่วๆว่าจะมีการปรับราคาขึ้นเนื่องจากว่าเจ้าของได้มีการแบบลงทุนทำไปเยอะมากๆเลย นี่คือฝรั่งหงเปาซื้อ นี่ชะอม ชะอมนี่พร้อมเก็บกินเลยนะ อยู่บ้านสวนไม่ต้องห่วงนะว่าเราจะอดจะอยากไหมไม่มีเลยค่ะ มีความพร้อมทุกอย่างให้เราได้เก็บกินได้ ฝรั่งต้นนี้นะคะ อันนี้คือฝรั่งกิมจูทุกคนกำลังออกลูกเต็มเลย นี่เห็นไหม ออกลูกออกดอกเต็มไปหมดเลย นี่ก็ฝรั่งค่ะ ชะอมตรงนี้ทุกคนจ๋างามมากๆเลยดูสิ มีสะเดามีกล้วยนะคะแถบนี้ก็จะมีทั้งต้นชมพู่ นี่ส้มโอนะคะมะนาวละมุดมะม่วงมะม่วงหาวมะนาวโหก็มีอันนี้จะเป็นพื้นที่เหมือนเราทำเป็นสวนไว้เลยด้านหลังนะคะนี่ ใครได้อยู่ตรงนี้บอกได้เลยว่าจะโชคดีมากๆนะคะทุกคนเพราะว่าเราจะได้อยู่ในหลากหลายอารมณ์เป็นทั้งรีสอร์ทเป็นทั้งบ้านสวนเป็นทั้งแบบว่าพื้นที่ที่ให้เราได้ adventure เป็นชาวสวนแบบเต็มร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ได้เลยนะคะนี่พื้นที่สองร้อยตารางวาเอาจริงๆแล้วอยู่กันทั้งครอบครัวเล็กหรือครอบครัวใหญ่ก็ได้นะแค่นี้ก็ถือว่าจะดูได้แบบว่าดูแลได้เหนื่อยมากๆแล้วนะทุกคนนี่ อ่าอันนี้ก็จะเป็นพื้นที่โซนด้านหลังเนาะส่วนด้านหน้าโอภาทุกคนชมไปเรียบร้อยแล้วนะคะล้อมรั้วทั้งสี่ด้านมีประตูเลื่อนเข้าออกแบบสะดวกสบายมากๆตอนนี้พาวนพาออกมาจาก ด้านหลังฝั่งนู้นเนาะแล้วเราก็กลับเข้ามาตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะส่วนตรงนี้โอภาทุกคนชมไปแล้วเนาะนี่คือต้นมะยมนะคะนี่ มะม่วงไม้ดอกไม้ประดับ ไม้ป่าต้นไม้ใหญ่ๆเนาะคือทุกอย่างพร้อมอยู่ได้เลยที่นี่ตำบล คลองใหญ่อำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกนะคะทุกคนราคาเพียงแค่หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นบาทรีบมาจับมาจองกันได้ค่ะว่าเจ้าของจะปรับราคาเป็นหนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นบาทนะเพราะว่ามีการพัฒนาได้มีการแบบลงทุนทำไปค่อนข้างจะเยอะมากๆนะคะ มีเพื่อนบ้านที่น่ารักนะทุกคนสนใจรีบๆมาจับมาจองในที่สองร้อยตารางวาโฉนดคุดแดงพร้อมโอนวันนี้พรุ่งนี้ได้เลยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะทุกคนจ๋าบ๊ายบายจุ๊บๆโดยรวมของที่ดินพร้อมบ้านแห่งนี้ก็ประมาณตามที่ผมพาชมไปเลยนะคะท่านใดที่สนใจหรืออยากจะเข้ามาเยี่ยมชมตรงนี้ก็สามารถติดต่อเราได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลย สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมคลิปนี้คลิปหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่กับที่ดินสวยๆบ้านสวยๆราคาถูกๆที่สำคัญคือราคาตามเจ้าของแบบนี้ทุกๆหลังอีกสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ